ครับยินดีต้อนรับสู่ดำทำกินบายคนติดดินอีซี่ไรนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็อยากให้ดูผลงานของอู่อู่หนึ่งที่ต่อรถนะครับ เป็นอู่ต่อรถหกล้อดำนี่ครับอู่สงวนศักดิ์นั่นเองครับก็มีรถอายุร่วมสิบปีและสิบปีกว่ามาให้ชมนะครับ
ทีมงานของต่อซับรุ่งเรืองที่ใช้อยู่ก็มีกันหลายคันนะครับ มีอยู่ประมาณ หกคันนะครับที่ วิ่งร่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มาดูกันครับว่าอายุอานามที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีนะยังใช้กันได้ดีอยู่ไหมครับ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเฒ่าแก่นะครับทีมงานต่อทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ มาดูรถ ที่ทางทีมงานซื้อมาใช้ครับจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ จอดก็อยู่ตรงนี้มีอยู่ห้าคันนะครับ
นี่ก็สามคันนะครับเนี่ยอู่สงวนศักดิ์ เดก้าสองล็อกกี้หนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้ามาอีกเมื่อกี้ครับเนี่ยยกดำอยู่ครับก็เป็นสงวนศักดิ์เหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้เจ้าเดก้า หนึ่งเก้าห้าเป็นของ อู่ทางพาดชุมพลบุรีเรานะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับทีมงานสงวนศักดิ์
ว่าจะไล่สดอันได้จูดเพื่องให้บอ
สาขาสุรินทร์นะครับ อันนี้เป็นเท่าแก่นะครับ
เดี๋ยวเจียวเจียวออกเร็วเดี๋ยวมัน เอารถเจียวไว้ถ่างออกแล้ว ออกเดินไปโก้เข้ามา
ครับล็อกกี้สงวนศักดิ์นะครับ สียังเนี้ยบอยู่นะครับเนี่ย สียังสวยอยู่เลยครับ ดูภายในครับตามสภาพการใช้งานครับ เบาะหนังแท้ครับ
ดูก็ได้ครับ ความเก่าแก่ของมัน
รถนี้ออกมาปีไหน
ฮะ
ปีสองพันเท่าไหร่สองพันห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
สองห้าห้าสามราคา
หกแปด
หกสิบแปด
หกสิบแปดเงินสด
ราคาเมื่อกี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบสี่ปีที่แล้ว
สิบสี่ปีที่แล้วนะครับ ยังใช้ได้นะครับ สียังเนียบอยู่เลยครับ จากอู่สงวนศักดิ์นะครับคันแรกล็อกกี้ ส่วนคันนี้ก็เป็นเดก้านะครับจากอู่สงวนศักดิ์เหมือนกันนะครับ นี่ครับโลโก้สงวนศักดิ์ สีก็ยังเนียนอยู่ครับ สัมผัสแน่รถนี้ออกแต่ปีไหน
ออกตั้งแต่ปีอันห้าหก
สองห้าห้าหกราคา
เนี่ย
ราคาเงินสดตอนนั้น
ตอนนั้นราคาเงินสดล้านแปดหมื่น
หนึ่งล้านแปดหมื่น
อ่า
ร้อยเก้าห้าบ่
แมน
หัวสูงหัวท็อป
หัวสูง
มีเก๊ครับสังเกตจะมีเก๊ครับดูภายในครับ
เออไม่เหมือนสงวนสิทธิ์เด้นั่นสงวนสิทธิ์เขากำลังเป่าอยู่นั่น
นี่ครับ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ทรงดีครับกระบะของสงวนศักดิ์ เหล็กเหล็กนี่ดีครับต้องยอมรับของเขาครับเรื่องเหล็กเรื่องสีนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับก็ตามการใช้งานนะครับ พวกแกนดำอะไรแกก็เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้นี่ครับเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อ
ก็ใช่ว่าอู่อื่นจะไม่ดีนะครับอู่อื่นก็มีดีเหมือนกันครับแต่นี่เราให้ดูรถของทีมงานแล้วครับซึ่งก็มีอู่อื่นอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้รีวิวกันนะครับ
ไม่ได้ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
แต่วันนี้มาดูสงวนศักดิ์กันก่อนครับ
แล้วนี่สามคันที่เหลือครับ ล็อกกี้เดก้า สงวนศักดิ์ทั้งนั้น นี่ครับคร่าวๆครับอันนี้ก็สงวนศักดิ์นะครับ เดก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ อันนี้ก็สงวนศักดิ์ครับ ตรงดี ยังอยู่ดีครับ สามคันสงวนศักดิ์ทั้งนั้นนะครับ
ครับที่ให้ดูคลิปนี้ก็ไม่ใช่ว่าอู่อื่นจะไม่ดีนะครับแต่พอดีเราให้ดูนะครับ ทีมงานเราใช้มากันหลายๆคันนะครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะสิบกว่าปีแล้วครับกระบะผูกนะครับมันก็อยู่ที่คนใช้ด้วยนะครับว่าจะรักษา รถดีไหมครับปล่อยปละละเลยก็ประมาณนี้ครับสนิมครับ นี่น่าจะเป็นใช้งานแบบไม่ค่อยเซาะกระบะเท่าไหร่ครับ ดินเปียกเราไม่ค่อยเซาะกระบะทำความสะอาดก็เลยผุพังเป็นธรรมดาครับ เช้านี้ก็มีให้ชมคร่าวๆแค่นี้ครับ
อย่างเช่นคันนี้ครับ ก็อายุนามร่วมสิบปีแล้วครับเป็นเดก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามคนติดดิน อีซี่ไลฟ์ด้วยนะครับ
ทรงก็ยังดีนะครับทรงกระบะทรงตัวรถ
ขอบคุณครับ
ยังเข้า